ไหวครับต้องยอมรับว่าผู้นำมุสลิมนี่เขาเคร่งในศาสนา ถ้าว่าถูกกดขี่ข่มเหงแล้วก็ในเข้ามาเกี่ยวพันในเรื่องศาสนานี่เขาจะต้องมีการต่อสู้ขึ้นมาเรียกร้องขึ้นมาถ้าเขาไม่ต่อสู้ขึ้นมาเขาจะไปพบพระเจ้าและจะตอบคำถามนี้ได้อย่างไร เหตุการณ์ในช่วงนั้น ก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองเกิดขึ้นทันที แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรัฐบาลของ นายควงอภัยวงศ์พรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านใช้ลักษณะประนีประนอม และจนมาถึงในนโยบายของรัฐบาลของหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ ก็ให้มี กลุ่มหนึ่งคณะกรรมการสอดส่อง ลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะที่ฮะยีสุหลง อับดุลกาเดรหรือว่าฮะยีสุหลงโตมีนาเป็น ประธานกรรมการจังหวัดปัตตานีเป็นผู้นำสูงสุดใน สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เรียกร้องครับเรียกร้อง7ข้อครับ เรียกร้อง7ข้อของฮะยีสุหลงครับ ข้อที่1ก็ขอให้แต่งตั้งบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นมีอำนาจเต็ม ในการปกครอง ก็หมายความเลือกจากประชาชนใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาแต่ต้องมี ภูมิลำเนาหรือว่ามี เกิดในพื้นที่นั้นใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับข้อที่1ข้อที่2ข้าราชการใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องเป็นมุสลิม 80% เอาตามจำนวน ประชากรในช่วงนั้นนะครับ และใช้ภาษา ไทยและภาษามลายูเป็นภาษาราชการนะครับ แล้วใช้กฎหมายมุสลิมก็ซารีอะห์ที่เรากำลังเรียกร้องอยู่ขณะนี้ที่กำลังจะนำเข้า และก็ ข้อ6ก็ภาษีที่เก็บได้ก็ใช้ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้และข้อ7ให้7ตั้งคณะกรรมการมุสลิมมีอำนาจเต็ม นะครับในการบริหาร จากข้อเรียกร้องของฮะยีสุหลงในครั้งนั้นปรากฏว่าไงครับก็เปลี่ยนเป็นรัฐบาลของจพลป.ซึ่งใช้วิธีการรุนแรง ฮะยีสุหลงถูกจับฐานเป็นกบฏ เมื่อต่อสู้คดีต่างๆข้อหากบฏมันก็หลุดไป ฮะยีสุหลงถูกจำคุก4 ปีในข้อหาดูหมิ่นรัฐบาล และเมื่อกลับ ลงมาได้ไม่นานก็มีตำรวจสันติบาลครับคือพันตำรวจโทบุญเลิศเลิศปรีชาเรียกไปพบ แล้วก็ฮะยีสุหลงพร้อมลูกชายแล้วหลานอีกคนหนึ่งก็หายไป บางคนก็ว่าจับถ่วงน้ำบางคนว่าจับไปฝังดินทั้งเป็นไอ้ข้อนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่หายไปจนถึงบัดนี้ไอ้นี่คือที่มาของทั้งหมด เพราะว่าผมเป็นผู้นำศาสนาด้วยเป็นครูสอนด้วยเป็นที่นับถือครับไอ้นี่คือนโยบายที่ผิดพลาดนะ นั่นข้อที่หนึ่งแล้วลามาจนถึงรัฐบาลปี 44 ถึง 49 ในช่วงนั้น เนื่องจากความรีบเร่งนโยบายที่จะใช้ความรุนแรงอยากเร่งแก้ปัญหา แล้วก็แก้ไม่ถูกทางก็เอาผู้ที่ไม่รู้สถานการณ์เข้าไปในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้พวกเราอยู่ในสภาท่านคงจะเห็นว่าข้อผิดพลาดตอนนั้นยกตัวอย่างว่าเอาคนจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเข้าไป ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้เอาจากคนจากจังหวัดเชียงรายไปแก้ปัญหา4จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วปรากฏว่าไงครับ ตกเป็นเครื่องมือของขบวนการ ตกยังไงครับ ก็มีขบวนการปล่อยข่าวว่าสปต.กับพตต. 43 เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นขัดกันเรายุบสปต.เข้าทางครับสปต.เป็นอะไรครับสปต.เป็นที่พึ่งครับ ของพวกมุสลิมอะไรที่มีปัญหาก็ไปพึ่งสปต.นะครับและพต.ที่3ในการพลเรือนตำรวจทหารพต.ที่3ก็ไปแก้ปัญหาในด้านกำลังใช้กำลังอาวุธอะไรต่างๆนะ เรายุบครับไอ้นี่ข้าวแผงของขบวนการข้อที่2อีกที่ว่าผิดพลาดอย่างร้ายแรงก็คือ ไอ้ขบวนการเขาก็รู้ว่า ไอ้สสที่มุสลิม ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีพื้นในเรื่องของ ฐานของผู้นำศาสนา ถูกกำจัดหมดครับ ถูกปล่อยข่าวว่าเป็นคนของขบวนการไม่ว่าจะเป็นอารีเป็นอุตรสินเด่นโตมีนานักบูดินอุมาสสในพรรครัฐบาลถูกจับครับ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงเขารู้กันเลยไม่ใช่เรื่องจริง แต่เพื่อกระจัดข้อ เป็นโครงการเป็นนโยบายของไอ้ทางขบวนการที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆเราไม่รู้เราเร่งรีบที่จะแก้ปัญหาเราใช้ความรุนแรงก็ขจัดไป ข้าราชการมุสลิมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความรู้ความสามารถถูกย้ายออกหมด ตัวผมเองเป็นรองผู้การอยู่ห้ามเข้าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นหัวหน้าตม.ภาคเหนือในตอนนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะไม่มีผู้ที่จะเป็นเข้ามาไปดำเนินการในคันลองอะไรต่างๆตัวชนตัวอะไรไม่มีก้อนเกิดปัญหาครับ ปัญหาอะไรครับ ทนายสมชายครับ ไอ้นู่นฮายีสุหลงในตอนนั้นไอ้ตอนนี้ก็ทนายสมชาย ถูกฆ่าสจรซีถูก อุ้มฆ่าที่สนามบินดอนเมืองในกรุงเทพอะไร อุสมานปุรง ถูกอุ้มฆ่าที่ยะลา หายไปจนบัดนี้ ความรุนแรงต่างๆเนี่ยที่มาเนี่ยครับไอ้นี่ที่มาถึงความรุนแรงต่างๆเรา ถูกขบวนการหลอก ก็ใช้คนมาตายลักษณะใช้คนมาตายบอกหายตัวได้แย่งปืนตำรวจอะไรต่างๆเราใช้ความรุนแรง28 เมษายน100 กว่าศพ ตากใบเหตุที่พูดอย่างนี้เพราะว่าให้ใช้บอกให้ผู้นำรัฐบาลว่าอย่าใช้ความรุนแรงนโยบายที่ผิดพลาด ก็เป็นที่มาของเหตุการณ์ในวันนี้ วันนี้ผมเชื่อใจพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับ ว่าถ้าผู้นำรัฐบาลนี่นะแก้ปัญหาให้ถูกต้องแก้ปัญหาด้วยความนิ่มนวลอะไรต่างๆเหมือนที่เขียนไว้กับ นโยบายอันนี้กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์แล้วครับ เพียงแต่ท่าน นะครับอย่าเข้าไป ใช้ความรุนแรงในแก้ปัญหาเท่านั้นนะครับ แล้วก็บางอย่างนะครับ ที่จะเป็นปัญหา ลามต่อไปซึ่งเป็นผลประโยชน์ของพวกมุสลิมนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของ บุคคลสองสัญชาติก็ดี ที่จริงมันเป็นประโยชน์นะเขาไปทำงานเอาเงินเข้ามา เราไปสกัดกั้นเขานะ เพราะว่าไปทำงานในประเทศมาเลเซียไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะต้องมี work permit อะไรต่างๆแล้วก็เอาเงินใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้ามาช่วย ปัญหาที่ว่ายังอยู่ได้3จังหวัดชายแดนส่วนหนึ่งก็มาจากเงินในประเทศมาเลเซียซึ่งมีอยู่ประมาณเอามาจากประเทศเซียซึ่งมีอยู่ประมาณ 2-3 แสนคนทำงาน อย่าครับอย่าตกเป็นเครื่องมือเขา นะครับ แล้วก็ขณะนี้ปัญหายาเสพติด จะเป็นปัญหาหนักในต่อไปถ้าปัญหาใน การก่อการร้ายอะไรต่างๆก็ดีและ ลดลงก็ดีแต่ปัญหายาเสพติดเข้ามาแทนที่ไอ้ตรงนี้ท่านเตรียมไว้เพราะจริงๆเนี่ยนะครับบอกกันตามความเป็นจริงที่เราดูในโทรทัศน์จับเป็นแสนแสนเม็ดนะครับ แต่ในหมู่บ้านยังขายเป็นปกติ นายมีนายมาดอลลอซาเล้งยังขายอยู่มีมอไซค์ขี่กันเป็นขบวนไปซื้อเป็นปกติยาไม่ได้ขาดฉะนั้นที่ว่าจับเป็นล้านล้านเม็ดเนี่ยครับ ไปดูในพื้นที่แล้วก็ไม่ค่อยได้เป็นผลแล้วท่านเช็คได้ดูได้ครับ ว่าผู้ว่าการจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าในการประชุมท่านเช็คได้ในงานประชุมเข้ากี่ครั้ง ท่านเช็คเลยว่าในการมอบนโยบายประชุมทุกเดือนตอนนี้5 เดือนมาแล้วผู้ว่าการจังหวัดเข้ากี่ครั้งบางจังหวัดท่านเชื่อไหมครับว่า ผู้ว่าไม่เข้ารองผู้ว่าปลัดจังหวัดนายอำเภอเมืองเข้าประชุมไอ้นี่แสดงไม่เห็นถึงความสำคัญในเรื่องยาเสพติดเลย